สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการปิยาพรสุประดิษฐ์ณอยุธยา วันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนวิสาหกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ยินดีนะคะที่ได้ เป็นนะคะส่วนหนึ่งที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆรุ่นต่อไปค่ะมีอะไรที่อยากถามหรืออยากจะ รับนะคะรับรู้ในสิ่งที่ประสบการณ์ในการทำงานด้านการวางแผนนะคะพี่ก็ยินดีที่จะถ่ายทอดนะคะทั้งหมดให้กับน้องๆได้เอาไปเรียนรู้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์ว่าคุณกั้งนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดี
คำถามแรกเลยนะคะว่าทำไมเราต้องมีแผน
ก่อนที่จะไปถามคำว่าทำไม เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าแผนวิสาหกิจมันคืออะไร แผนวิสาหกิจนะคะก็คือเป็นแผนงานหลักขององค์กรนะคะที่ใช้ถูกกำหนด ในการเป็นกรอบทิศทางเนาะในการ ดำเนินงานใน ระยะช่วง ของเราเป็นห้าปีนะคะระยะห้าปีก็คือจะทำให้คนในองค์กรนะคะได้ทราบว่า องค์กรเราในระยะห้าปีเนี่ยเราจะไป ถึงจุดไหนแล้วก็ มีเป้าหมายอะไรมันเป็นแผนงานหลักหรือว่าจะเป็นตัวร่มใหญ่ให้กับแผนงานย่อยๆนะคะในการเป็นตัวเหมือนตัวขับเคลื่อนองค์กร นะคะไป ให้ทราบนะคะว่าเราจะไปไหนกันในอีกห้าปีข้างหน้า
แล้วในส่วนแผนงานย่อยๆเนี่ยใครเป็นคน
ค่ะ
คิดแผน
แผนงานย่อยๆก็จะมีพวกแผนแม่บทนะคะแผนแม่บทต่างๆนะคะซึ่งปัจจุบันนี้จะเป็นแผนแม่บทตามของพิเศษของคุณเบอร์ มีด้วยกันทั้งหมดแปดด้านด้วยกันค่ะก็จะเป็นแผนที่จะมาช่วยนะคะขับเคลื่อนให้แผนวิสาหกิจเนี่ยเออไปสู่จุดหมายเดียวกัน
แสดงว่าแผนวิสาหกิจนี่จะมีแผนที่รองรับอีกหลายๆแผนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะเขาจะมีแผนแม่บท ภายใต้แผนแม่บทก็จะมีแผนปฏิบัติการหรือว่าแผนระยะหนึ่งปี ค่ะ
มีคำหนึ่งค่ะแผนดำเนินงาน
ค่ะ
คืออะไร
แผนดำเนินงานคือแผนหนึ่งปีค่ะคือนอกจากคือทำแผนวิสาหกิจนะคะถ่ายทอดไปแผนแม่บทแล้วภายใต้แผนแม่บทก็มีแผนปฏิบัติการแต่ของเราเนี่ยมีแผนดำเนินงานที่เป็นแผน ปีภายใต้แผนวิสาหกิจจะมีแผนดำเนินงาน เพื่อให้ทราบว่าในแต่ละปีนะคะจะมีแผนงานอะไรบ้าง เราจะเรียก ว่าแผนดำเนินงานของสำนักงาน นะคะเพราะในแผนแม่บทเขาก็จะมีแผนปีก็จะเรียกแผนปฏิบัติการ
แล้วใช้อะไรในการวัดว่าแผนนี้ดำเนินงานไปตามแผนจริงๆ
การที่จะสามารถรู้ได้ว่าสำเร็จไม่สำเร็จนะคะมันจะมีสิ่งหนึ่งคือเรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จหรือว่า เค พี ไอ นะคะแล้วก็กระบวนการติดตามนะคะกระบวนการติดตามจะเป็นตัวบอกว่าเราทำนั้นนะคะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
แล้วเราเริ่มต้นการทำแผนจากตรงไหน
การเริ่มต้นนะคะการขั้นตอนของการจัดทำแผนมันมีหลายขั้นตอนมากนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยจะต้องเรื่องของข้อมูลนะคะเราต้องรวบรวมข้อมูลในการไปทำเรื่องของการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เป็นนักวางแผนที่ดีจะต้องรู้ว่าข้อมูลมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะแล้วก็ไปเก็บรวบรวมมา เพื่อที่จะ นำไปสู่การวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเพื่อที่จะได้ทราบว่าตอนนี้ สภาพของเรานะเป็นยังไงนะคะ พอเราวิเคราะห์นะคะสภาพแวดล้อมผ่านเครื่องมือที่เรียกกันว่า SWOT หลายๆคนคงคุ้นชินนะคะ SWOT SWOT เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้สำหรับประเมินสภาพแวดล้อมองค์กรเรานะคะมันมีอีกหลายๆเครื่องมือแต่เครื่องมือในเบื้องต้นเนี่ย น้องๆทุกคนต้องควรจะต้องทำความรู้จักก็คือ SWOT นะคะ SWOT มันคืออะไรบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่ตัว S นะตัว S มันคือ strength strength คือจุดแข็งนะคะส่วน W มันคือ weakness หรือว่าจุดอ่อนนะคะเพื่อกลับไปมันเป็นเรื่องของ T O O คือโอกาสและก็ตัว P คือ threat threat หรืออุปสรรคภัยคุกคามนะคะใช้สำหรับการประเมินสภาพแวดล้อมองค์กรเพื่อที่จะตรวจเช็คสุขภาพองค์กรว่าตอนนี้สุขภาพเราเป็นยังไง ค่ะเบื้องต้นเนี่ยก็คือเครื่องมือมันมีอีกหลายหลายเครื่องมือนะคะก่อนที่จะ จบในกระบวนการอันนี้เล่าในเบื้องต้นก่อน
จะมีหลายเครื่องมือนะคะในการใช้ในการทำแผน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะว่าจะใช้อะไรบ้าง